ทุกคนรู้ไหมว่าตอนนี้ตอนที่ 46 นั้นได้ออกมาแล้วนะฮะ วันนี้เพราะตอนแรกผมกะว่าจะทำคลิปเล่าประวัติ เล่าพลังใหม่ของ TV Man นะฮะ แต่พอมาเจอตอนที่ 36 นั้น ผมก็ต้องมาเล่าทาง Skibidi Toilet และฝั่งของ Camera Man กันนะฮะ โอเค นี่มาแล้วตอนที่ 36 จะอยู่ใน YouTube นะฮะไปหาดูกันได้เลย มีเวลา 46 วินะฮะ เดี๋ยวเปิดตัวมา โอเคนะ เปิดตัวมาด้วย เราก็จะเห็น Speaker Man นั้นกำลังจับหัว Skibidi Toilet อยู่ตอนนั้นก็มี Large Cameraman นั้นทำการมาช่วยโดยการจับ Skibidi Toilet นั้นโยนทิ้งไปเลย ซึ่งตอนนี้ทุกคนอาจจะเห็นเป็นหน้า Speaker Man นะ ผมมีเรื่องอย่างนึงที่อยากจะพูด นั่นก็คือแปลว่า Large Cameraman กับ Cameraman ปกตินั้น แปลว่าเขาก็มีพลังมากพอที่จะสามารถหยุดไอพ่นของพวกมันได้ นั่นเองนะฮะ ดูต่อเลย นี่ฉากต่อมาเราจะเห็นว่า Speaker Man ที่ถูกเข้าสิงนะฮะบินหนีไปทางนั้นนะฮะ จากนั้นก็ นี่ฮะ ก็คือพลังของ TV Man เขาสามารถวาร์ปมาได้เหมือนวิชาคาถานินจาเลยนะ <laughs> โอเค โอเค พลังใหม่และแต่ก่อนที่ผมจะพูดถึงพลังใหม่นั้นอะของ TV Man อะผมเจอเจ้าสิ่งนี้ว่าที่มันหายไป ใบพัดตรงลำโพงสองคู่อย่างนั้น มันหายไปนะฮะทุกคน แถมลำโพงสองคู่นั้น และลำโพงตรงกลางนั้นยังเปลี่ยนใหม่ ใหม่ด้วย แถมตรงกลางอะเนี่ย มันอาจจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่เป็นพลังงาน แม้แต่ฝ่ายของผมมันไม่สามารถพูดได้ ใช่นะฮะผมจึงไม่รู้นะว่ามันเป็นยังไงนะ งั้นเดี๋ยวจะทุกคนดูแบบไม่คั่นเลยแล้วกันนะ นี่พลังของ TV Man ก็คือเขาสามารถพูดคุยกับเราได้ด้วยนะฮะ พูดคุยกับตัวละคร Cameraman เนี่ยแหละ แถมเขายังมีกรงเล็บ 3 อันข้างๆนั้นรวมกันเป็น 6 อัน สามารถยืดออกมาได้ และอีกอย่างหนึ่งหลังเขาตอนที่ 45 ความจริงแล้วอะหลังเขาอะตอนแรกอะมันไม่มีไอพ่น แต่ถูกเทคโนโลยีของ Cameraman กับ Speaker Man ที่ยังเหลืออยู่อะทำให้มีไอพ่นได้ แต่ผมคาดว่านะตอนที่ 45 ตอนที่เขาพุ่งไปสู้กับ Speaker Man อะ ไอพ่นนั้นน่าจะพุ่งได้แค่อย่างเดียวนะครับ ถ้าเขาบินได้นะเขาคงลอยขึ้นบินไปหาแล้ว และฉากต่อไปเราก็จะได้เห็น Skibidi Toilet ตัวใหม่ ผมคิดว่า Skibidi Toilet ตัวเนี้ย ไม่ใช่โถส้วมธรรมดา มันมีความสามารถของเครื่องดูดฝุ่น แล้วก็จะเห็น Cameraman หลายคนนั้นที่กำลังวิ่งหนีอยู่ แถมเขายังเอาเหล็กมาแถม Skibidi Toilet ตัวเนี้ยยังเอาเหล็กมาอุดหูปิดตา เพื่อไม่โดนพลังของ Cameraman อีกด้วย นี่แหละมันเหมือนเครื่องดูดฝุ่นตรงนี้แหละ เพราะมันนั้นอะสามารถดูด Cameraman ทั้งหมดอะเข้าไปได้เหมือนเครื่องดูดฝุ่นเลย และอีกอย่างหนึ่งตรงที่สำคัญเลยตรงนี้ ขอย้อนไปก่อนนะ โอเค มันอาจจะยากนิดนึงนะทุกคนที่ดูคลิป ตรงนี้เลยคือแบบมันน่ามหัศจรรย์มาก ไม่คิดว่า Skibidi Toilet นี่ทุกคน เห็นอะไรนูนเปล่า นี่ไอ้ตรงเนี้ย ตรงจุดสีดำๆเนี่ย ดำเนี่ยครับ ทุกคนข้างล่างอ่ะ ที่อยู่ข้างใต้หัวเว้ย มันจะมีอะไรผุดออกมาด้วยเว้ย ซึ่งตอนนั้นน่ะ ผมได้ไปดูทีวีกับน้องมาแล้ว เห็นว่ามันคือหัวกล้อง มันอาจจะติดหัวกล้องเว้ย เพราะมันมองไม่เห็นเว้ย แต่กล้องเพื่อนของมันน่ะ สามารถต้านทานแสงนี้ได้ เลยก็เอากล้องเนี้ยมาเป็นการมองเห็น เขาจะได้มองเห็น มันจะได้มองเห็นและไปจัดการได้ จากนั้นพอมันรู้ว่า Titan TV Man อยู่ตรงไหนครับ มันก็พุ่งเข้ามานะเว้ย แต่ถูกไม่ได้เว้ย เพราะพลังหมัดของ Titan TV Man นะแข็งแกร่งมาก ต่อยทีเสียง ดังมากเลยนะฮะ ไอตัวเนี้ยเห็นว่าจะมีดาบด้วยนะฮะ แต่ไม่สามารถทำได้เพราะว่ามีคลื่นเสียงป้องกันไว้อยู่ ผมคิดว่าเขาน่าจะติดกล้องเลยนะ แบบเอามายิงลำแสงอะไรประมาณนี้ จะได้พัฒนาร่างกายไปด้วยเลย เดี๋ยวผม นี่เราจะได้เห็นว่าเทคโนโลยีของ TV Man นั้นก็เทพไม่แพ้กัน นั่นคือกรงเล็บนั่นเองนะทุกคน แถมยังมีตอนนึงที่ TV Man นั้นเขาได้พูดคำหนึ่งใส่ Speaker Man ตอนที่บินหนีไปด้วย หรือไม่ก็อาจจะพูดก่อนก็ได้นะฮะ ซึ่งคำนั้นผมก็ยังไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวผมเอามาสรุปให้ทุกคนฟังในอีกคลิปหนึ่งไปเลยนะฮะ นี่เทคโนโลยี TV Man นะฮะ นี่ไงเขาพูดแล้วเขาพูดโอ้ชิตอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยฮะเดี๋ยวผมนั้นจะไปหาดูมาให้นะฮะ แล้วเขาก็ทำหน้านี้เป็นหน้าที่แสดงถึงอารมณ์แบบเป็นไงล่ะฉันเทพอะไรประมาณนั้นนะฮะ แล้วต่อจากนั้น TV Man เขาก็ได้ใช้วิชากระถางนารูโตะหยอกๆนะหายตัวไปเลย แล้วเราก็พบว่า Skibidi Toilet ตัวนี้ ไม่ได้ฆ่า Cameraman ที่ดูดเข้าไปเว้ยเหมือนจะกักเก็บไว้อยู่นะแต่พวกเขายังไม่ตายนะเพราะเขาออกมาได้ ได้ทำการชูนิ้วโป้งบอกว่าดีแล้วแล้วก็จบไปนะฮะ ไปนะฮะซึ่งมันเป็นสิ่งที่น่ามหัศจรรย์ใจมากเลยนะฮะที่ผมมาเจอวันนี้เลยมีคนดูตั้ง17 ล้านคนเลยนะซึ่งมันไวมากเลยนะเว้ยที่ผมมาเจอกับวันเนี้ย โอเคนะฮะทุกคน ซึ่ง TV Man นั้นอ่ะมันก็มีพลังมากมายของเขาตามเทคโนโลยีนะฮะมันอาจจะขึ้นโฆษณาแบบนี้ก็ช่างเถอะ เถอะนะทุกคนแล้วมาฟังทฤษฎีของผมก่อนนะฮะ TV Man ตอนนี้มันก็มีพลังมากมายไก่กองนะฮะเดี๋ยวผมจะมาพูดอีกคลิปหนึ่งที่ผมจะทำนะฮะ ทุกคนไว้เจอกันได้นะฮะทุกคนวันนี้ก็จะมาทำบทสรุปแค่นี้แหละ เดี๋ยวผมมาพูดถึงพลังต่างๆของพวก Cameraman ด้วยนะฮะบ๊ายบาย และทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องผมด้วยนะช่อง ซูโม่เกมมิ่ง นะฮะไปกด sub เยอะๆเลยผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเยอะๆนะ บ๊ายบาย